เป็น
เริ่มแล้วนะ
แล้วแต่
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเหรอ
กูถ่ายไปแล้ว
ไอเยี่ยมเหมือนเธอ โอเคครับสวัสดีครับกลับมากับพวกเราสามเกลอ วันนี้พวกเรามากับช่วงใหม่คือช่วงคืนความสุข โอเควันนี้เราจะมากับร้านของแม่ของเพื่อนผมก่อนชื่อว่าร้าน Happy Bakery คือทางร้านนะครับจะมีอ่ามีเค้กใช่มีเค้กมีเค้ก
เขาเห็นแล้วแหละ
สามอย่างก็คือเค้กส้ม Toffycake แล้วก็บราวนี่ตอนเนี้ยปัญหา covid มันเยอะมากเราก็จะทำการรีวิวให้ฟรีคุณอ่ะคุณไม่ต้องส่งของมาหรอกเราจะไปซื้อคุณเองถ้าคุณแน่ใจว่าของคุณอร่อยจริงเราจะทำการรีวิวในช่องนั้นเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงเราจะไม่พูดพร่ำทำทำเพลงบอกว่า
ทำเพลงพูดพร่ำทำเพลง
อ๋อเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงใดๆทั้งนั้นเราจะแกะกินเลยแต่ก่อนอื่นขออนุญาตถอดถุงมือ กับแมสเพราะมันไม่ค่อยสะดวกในการกินโอ้ยแค่นี้เหงื่อก็ออกนะมาเราจะเริ่มจากอันไหนก่อน โอเคเค้กส้ม
บราวนี่ เอ้า
อ้าว
กูกำลังจะยื่นบราวนี่ให้
ใช่เหรอเอาเป็นเค้กส้มก่อนนะ
เออตัด
อันนี้นะครับเค้กส้ม ถ้วยละจำไม่ได้ว่ะร้านนี้นะครับ Happy Bakery เค้กส้มนะครับถ้วยละสามสิบบาทสั่งก็ขั้นต่ำอย่างน้อยสิบหกถ้วยก็ตกประมาณสี่แพ็คพอแพ็คละสี่ถ้วยผมจะเริ่มชิมก่อนถ้วยแรกดูจากถ้วยแล้วเค้กเป็นสีส้มมีเนื้อส้มเพราะมันเป็นเค้กส้มเราจะ
พูดทำไม
เราจะทำการตักโอ้โหให้เยอะนะสัมผัสได้ถึงความนุ่มจิ้มเข้าไปเหมือนกับมีแรงเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
action เท่ากับ reaction อะกับตัวตัวเนื้อเยลลี่เนี่ยกระแทกกระแทกตีกลับขึ้นมา
เกี่ยววิทยาศาสตร์
เราจะทำการชิม อืม ขออีกคำหนึ่ง
นี่คือดีหรือไม่ดีวะเออ
ยังไม่ดูรถ
อร่อย
จะหมดชิมจนจะหมดถ้วยเลย
เอออร่อยอร่อยจากสัมผัสเจอคือไอตัวเนี่ยเนื้อส้มคือเนื้อส้มมันมีความหวานนะความหวานอมเปรี้ยวนิดนึงเข้ากับตัวชั้นเขาเรียกว่าอะไรวะคล้ายๆแยมอ่ะเรียกว่าแยมแล้วกันแยมส้มเนี่ยทุกอย่างมันกลมกล่อมอ่ะแล้วตัวเนื้อเค้กข้างในอ่ะนิ่มฟูรู้สึกถึงความแบบเออมันมันฟูมันอร่อยมันหวานมันเปรี้ยวกลมกล่อมผ่านนะราคาสามสิบบาทต่อถ้วยเนี่ยไม่แพงคุณซื้อไปเถอะสี่แพ็คแปดแพ็คเนี่ยซื้อซื้อไปเถอะอร่อยคุณจะคุ้มกับราคาที่คุณจ่ายแน่นอนต่อไปนะครับเราจะมาชิม Toffycake เฮ้ยอันนั้นทีหลัง Toffycake แกะยังไงวะ
อ่ะอ๋อแกะยากเหรออ๋อ
อ่ะแกะก่อน นั้นเอาเอาบราวนี่มาก่อนก็ได้เพราะเพราะ Toffycake ยังยังจะไม่ได้แกะอันนี้เป็น อ่ะบราวนี่จะมีทั้งหมดเก้าชิ้นที่เหลือแปดชิ้นเพราะเรากินก่อนเพราะเราทนไม่ไหวกับความหอมของกลิ่นตัวตัวช็อกโกแลตเราจะกินให้ท่านดูอ่ะหนึ่งชิ้นก่อนดูจากสีดูจากสีหน้าแล้วอือ สีโกโก้จากเบลเยียมที่มีความหอมละมุนแม้แต่ยังไม่ทันเข้าปากก็ได้กลิ่นแล้วแล้วก็ส่วนตัวที่สัมผัสนะความความหนึบอะความหนึบของของตัวเค้กที่เป็นสีตัวคล้ายๆ
โอ้โห
dark choc เนี่ยมันจะแบบรู้เลยว่าแบบมันหนึบอะเพราะบราวนี่มันต้องหนึบถูกป่าวะ
อืมอืม
ใช่เนี่ยแค่เนี่ยจับปุ๊บหนึบเลยติดเอาไม่ออกเราเล่นเราเล่นเราเล่น
ทุย ไม่ใช่กาว
เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำงานชิม อืม
อืมยังไม่เคี้ยว <laughs> ติดไหมครับ
อืม ติดเลยเนี่ยฟันเอาไว้ข้างนี้ ก็แย่เฮ้ยมันเหนียวนะตัวตัวเนื้อข้างในเนี่ยเฮ้ยรู้ว่าว่ามันเหนียวแล้วมันมีความหวานมีความขมของตัวช็อกโกแลตตัวโกโก้เหมือนกันเปล่าวะอ่ะตีว่ามันเหมือนกันแล้วกัน
อืมโกโก้อะ
มันมีความเหนียวมีความแบบเนี่ยกลิ่นเนี่ยตอนนี้พุ่งเป็นกลิ่นคล้ายกลิ่นอโรมาอยู่ตรงจมูกแบบหอมหวานละมุนกล่องนี้เท่าไหร่ดูแป๊บ
<laughs> ไม่เคยจำเหี้ยอะไรได้
ไม่เคยจำอะไรได้เลยอ่าโอเคบราวนี่นะครับหนึ่งกล่องหนึ่งร้อยบาทขั้นต่ำหาไม่เจอ อ๋อเจอแล้วบราวนี่ขั้นต่ำเท่าไหร่ก็ได้หนึ่งกล่องก็หนึ่งกล่องก็ขายโอเค
อืม เอ้าเก็บงั้นเลย <laughs> อ๋อโอเค
เดี๋ยวค่อยกินไงกินอันอื่นก่อนนี้จบกับการรีวิวบราวนี่ผ่านต่อไปอันสุดท้าย
โอเคโอเค
ก็คือ Toffycake อ๋อโอเคใช่แล้วลืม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  Toffycake เนี่ยหนึ่งกล่องหนึ่งร้อยยี่สิบบาทขั้นต่ำสั่งนะสองกล่องอ่ะทุกคนบอกอ่ะสองกล่องดูจากหน้าตาแล้วเนี่ยห้าดาวได้แค่นี้ก็น่ากินแล้วให้เยอะนะ
อืม ถั่วถั่วแน่นมาก
ถั่วใช่มันคือถั่วอะไรวะ
อ่ะไม่ใช่ถั่ว
ถั่วดิถั่วอะไรอะไอ้เหี้ยถั่วอัลมอนด์ป่ะ
ไม่รู้
ถั่วหรือว่าเป็นถั่วเราเรียกอ่ะมีมีถั่ว
อัลมอนด์อัลมอนด์มั้งน่าจะใช่ใช่ปะวะ
อัลมอนด์เหรอ ไม่เป็นไรถ้าผิด
ไม่รู้
ถ้าผิดก็ขอโทษก็คือไม่อัลมอนด์ก็เป็นถั่วลิสงสัมผัสได้อีกแล้วไอตัวตัวเค้กบราวนี่มันจะหนึบๆใช่ไหมไอตัวเนี้ยสัมผัสถึงความฟูถ้าเกิดเราถ้าเราถ้าเราพลิกด้านใช่ไหมเป็นด้านเนี่ยเรียงกันนะเอาหัวหนุนนะหลับเลยนิ่มอย่างเขาของเขาดีจริงอ่ะเราจะทำการชิมเลยแล้วกันแล้วก็จะบรรยายความอร่อยของมัน ไอตัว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 ทอฟฟี่เค้กเนี่ยมันคือมันคือมันเป็นเค้กกาแฟใช่ไหม อ้าวเงียบกันหมดเลยคือตอนเนี้ยตอนที่ตอนนี้ที่ผมสัมผัสได้นะคือกลิ่นกาแฟอ่อนๆอ่ะมันฟุ้งมันฟุ้งขึ้นมาแล้วก็ได้ความหวานจากตัวคาราเมลตัดกับเนื้อถั่วที่ให้เยอะมากเยอะกว่าร้านอื่นๆอีกเยอะจนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันคุ้มอ่ะที่เราได้กินถั่วที่มันเกรดดีขนาดนี้เกรด A ไม่ใช่เกรด D เกรด A ขนาดนี้แล้วส่วนตัวความความเข้ากันของแป้งตัวเค้กอ่ะ
เออเนื้อเค้กเลย
ตัวความเข้ากันของเนื้อเค้กกับถั่วกับคาราเมลแล้วก็มีความอ่อนของแบบตัวกลิ่นกาแฟทำให้แบบเฮ้ยมันเลิศอ่ะวางก่อนเหมือนเดิมรู้สึกว่าตอนเนี้ยอ่าสามอย่างที่ร้านนี้ขายอ่ะจะเป็นแม้ว่าจะเป็นเค้กส้มบราวนี่แล้วก็ตัวทอฟฟี่เค้กอ่ะคะแนนผมบวกทีเดียวเลยให้ให้สิบแล้วกันจริงๆอ่ะอยากให้เกินสิบอ่ะแต่ว่า limit มันมันถึงแค่สิบสามารถสั่งสามารถสั่งกันได้นะครับกับร้าน Happy Bakery ช่องทางการติดต่อก็จะมีอ่าเหมือนเดิมมี Facebook ไลน์ อ่า Instagram จะแปะไว้ตรงไหนตรงนี้กัน แปะทับหัวไปเลยเพราะร้านเขา The best สามารถติดต่อได้ที่ Happy Bakery ไม่ตัวมันเล็กตัวมันเล็กตัวมันเล็ก
ลำบาก อ๋อ
สามารถติดต่อได้ที่ Happy Bakery หนึ่งหนึ่งห้าห้า ทางช่องทาง ไลน์ Facebook และ Instagram ก็นี่คือร้านแรกที่เราจะเอามาคืนความสุขให้กับพวกท่าน อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับขอเป็นของกินก่อนละกัน คุณสามารถทักมาทางเพจ Merlin Streamer House แล้วคุณไม่ต้องส่งของมา พวกเราไม่เอาของฟรี พวกเราจะไปซื้อร้านคุณเอง
เราจะอุดหนุน
เราจะอุดหนุน เราจะซื้อทุกเมนู ถ้าเราซื้อได้เราจะซื้อทุกเมนู แล้วเราก็จะเอามารีวิวอย่างนี้ อย่าลืมนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Merlin Streamer House ด้วย แล้วเราจะกลับมารีวิวกับรายการสามเกลอคือความสุข บ๊ายบาย มา ขยับมาเร็วตัวเขา